บ ลูกค้าหลายหลาย ลูกค้าหลายอีหลี ลูกค้าหลายครับพี่น้องมาขึ้นพี่ครับนะ คอยสวรรค์ลูกค้ามันมีความสุขเพิ่นเที่ยวเพิ่นม่วน เพิ่นมาใส่เงินเพิ่นโอ้ยข่อยสวรรค์ จริงๆบอกว่าข่อยสวรรค์อีหลี ข่อยเห็นแล้วข่อยสวรรค์ เพิ่นเต้นเล็กน้อยถอดเสื้อ รูปซิกพงซิกแพคโอ้โอ้ ข่อยสวรรค์อีหลี ข่อยข่อยคือว่าโอ้ข่อยสามารถเฮ็ดให้ ลูกค้าข่อยมีความสุขได้ มาเที่ยวฟินคลับ ว่าจะสั่งถอดเสื้อมันถอดเสื้อเต้นพาลูกค้าเต้นโจกซิกแพคบายนมอย่างนี้ บายน้ำขี้ต้องอย่างเห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขเขา ซึ่งตัวนี้ บอกเลยว่า มันเราเราเรา happy อ่ะมันมันเป็นงานของเราจริงๆอันนี้เขาเรียกว่าเป็นธุรกิจที่ ถือคิงเราถือคิงเราคืออะไรเออเราดูแล้วมัน มันไปกับจริตของเรา พอมันถูกจริตปุ๊บการดึงดูดทรัพย์การเงินการอะไรมันไหลเข้าแบบ ไหลแบบไม่มีอะไรหยุดยั้งเลยมันมาแบบ บึ้ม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 ขึ้นเลยโอ้มันถูกทางแล้วตัวนี้คือเราจับทางเราจับเราจับถูกทาง แล้วมีคนถามว่า ร้านใหม่ร้านใหม่จะมาเปิด จากเจ้าใหญ่เจ้าใหญ่จากทางภาคเหนือ จะมาเปิดอยู่ขอนแก่นเออ กังวลบอข่อยบอกได้ว่าบอกกังวลเพราะลูกค้าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนมากเป็น เอฟ ซี ข่อย เขามานํเพราะว่า เอฟ ซี ข่อย อืม มานํผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซูเมอร์นี่พอแต่ว่าโอนเงินอันมาไล่ให้ผู้ใหญ่ฟินแลนด์เอาเงินไปเปลี่ยนเด็กโหดไปแล้ว อืม คนเราคนเป็นเจ้าของร้านเพชรร้านพลอย บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจโรงสีโรงโรงอ้อยโรงน้ำตาลเขามาใช้เงินโอ้โหคือแล้ว โต๊ะหนึ่งอ่ะ โต๊ะโต๊ะหนึ่งอ่ะพี่น้องบินออกมาอ่ะโต๊ะละแสนแสนแปดสองแสนโต๊ะเดียวได้นี่ อันนี้คือโต๊ะเดียวแล้วคือหนึ่งกี่โต๊ะ มาใช้เงินแบบ คืออ่ะสมมติคนธรรมดาก็เที่ยวได้แต่คนที่เขามีเงินจริงๆอ่ะ แบบอยากเขาอยากใส่เงินเขาเอาอยากเอาเงินมาใส่เพราะว่ากระเป๋าเขาใบหนึ่งเขาซื้อสมมติเนาะ ใบละล้านสมมติเขาเป็นเจ้าของโรงโรงงานน้ำตาลโรงอะไรเงี้ยสมมติ เงินแค่คืนละแสนเนี่ยเป็นเงินน้อยสำหรับเขาแต่มันเยอะสำหรับเราสมมติ อะไรอย่างเงี้ยเด็กมันก็มีรายได้ เออใครสว่างมองนี่โอ้มัน มันมาจนแบบเอาไม่อยู่เลยอ่ะ เอามาแบบมันต่ำเขาต่ำเขาโอ้แบบว่าลานพ้อยมันนี่ ใส่เพชรมากเนาะ ทอดก็มี <laughs> ทอดเพชรไอ้เด็กหน่อยก็มี คือ ใครก็เขาไป มาลำมากอยไหมมาลำมากอยคือเอาเงินไปถิ่มมันหมองมันมันหมองมันมันมีความสุข เขาเอาเงินมาลงหมองนี่เขาก็มีความสุข เด็กหน่อยเขาก็ดูแลดีส่งวัดขึ้นรถ โทษโทษถามนะว่าถึงถึงบ้านหรือยังครับ ถึงบ้านหรือยังครับพี่ พี่แล้วนี่นั่นยังยังครับ ความสุขของใครมันเนาะพูดถึงว่า แล้ว แล้ว บางคนมีเงินแค่สองสามพันก็ดูแลเหมือนกันหมดเด้ เงินพันห้าก็เข้าฟินคลับได้ก็บอกว่าพันห้าเขาได้ยี่หลี ถ้าไม่ถ้าใครไม่เชื่อว่าพันห้ามันเข้าร้านฟินคลับได้ไหมไปเข้าดูมันเข้าได้ ผู้ลงคนเมาแอแอนมาเลยจะมาเข้าจะมากินกับมี่ มาซื้อมาซื้อซื้อซื้อเก๊กฮวยขวดหนึ่ง ซื้อน้ำเก๊กฮวยขวดหนึ่งเหลืองนั่นเออนั่นล่ะ นั่น นั่นล่ะสร้างอะไร นั่นล่ะ กินขวดเมามาหลังไงเมากินมาแบบประหยัดคือเมาดิ้งมาแล้วจากนอกแล้วก็มากินต่อแล้วก็ซื้อแค่ดื่ม สองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบเป็นบอลสองร้อยห้าสิบบาท ก็อยู่อยู่อยู่เป็นชั่วโมง น้องผ้าน้องกับผ้าเต็น ผ้าเบาผ้าวาผ้าตามผ้านี่ ม้วนหลายพี่น้องเฮ้ยขอเห็นอันนี้ขอม้วน อืม แล้วมันเป็นธุรกิจที่เห็นเงินเร็ว มันเป็นธุรกิจมันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันมันมันไม่ใช่ผับมันไม่ใช่ผับธรรมดาเนาะมันเป็น เขาเรียกว่าอย่างไรมันเป็น หลักมันมีมันมีหลายปัจจัยซึ่งบ่ได้มีแค่เครื่องดื่มหรืออาหารมันมีอะไรที่มัน นั่นแหละ เขาถึงดาวลงดาราเขาถึงเปิดอยู่กรุงเทพไง กรุงเทพมันคู่แข่งหลายกรุงเทพกรุงเทพคู่แข่งเยอะขอนแก่นไม่มี แล้วก็ขอนแก่นมันกับบอบอบเป็นเมืองที่ไม่ไม่เป็นเมืองที่สามารถเปิดบาร์โฮสได้หลายร้านถ้าร้านไหนถ้าร้านไหนปังแล้วคือปังถ้าไม่มาตรฐานเราก็คือ นั่นแหละกระคงไป แต่เราบอกเลยว่าร้านเรามันมัน ถ้าคนอื่นมาเปิดหมายว่าถ้าร้านผมไม่เปิดเนาะร้านแล้วแล้วผมสมมติผมไม่มาทำเนาะ ขอนแก่นมันก็ไปยากอยู่นะถ้าถ้าไม่ใช่ร้าน influ เพราะว่าอะไรคนขอนแก่นจริงๆแล้วอ่ะเขาก็มีที่เที่ยวเยอะอยู่ ร้านผับมันเยอะอยู่แต่ว่า เขามาละหนึ่งเป็น เอฟ ซี ล่ะเออสองเราอยากมาลองสามละติดใจ